สวัสดีค่ะ พบกับกิจกรรมสนุกกับฟองสบู่ โดยคุณครูวรนิตโกศลวัฒนา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านพลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง กิจกรรมสนุกกับฟองสบู่นั้นเป็นกิจกรรมการทดลองตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยนะคะ อยู่ในหัวข้อหลักก็คือเรื่องน้ำ คุณครูสามารถจะนำกิจกรรมนี้ไปเชื่อมโยงในการสอนหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงครูอ้อเลือกกิจกรรมนี้ขึ้นมานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเด็ก มีความสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว โดยเนื้อหาของกิจกรรมก็เป็นกิจกรรมที่เร้าความสนใจในการเรียนรู้ของเด็กๆได้ดีค่ะ มารู้จักจุดประสงค์ก่อนก่อนนะคะ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่งก็คือเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องแรงตึงผิว เพื่อให้เด็กได้สังเกตและบอกลักษณะของฟองสบู่ได้เพื่อให้เด็กปฏิบัติการทดลองสนุกกับฟองสบู่ตามขั้นตอนได้ มาถึงขั้นตอนการจัดกิจกรรม ครูและเด็กก็จะร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับประสบการณ์เดิมที่เด็กๆเคยพบกับฟองสบู่นะคะ คุณครูอาจจะสืบค้นความรู้เดิมของเด็กๆ โดยการถามเด็กๆว่าเด็กๆเคยเห็นฟองสบู่ในชีวิตประจำวันตอนไหนบ้างนะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเด็กๆก็จะตอบว่าเห็นคุณแม่ล้างจานเห็นตอนอาบน้ำหรือตอนสระผมนะคะคุณครูลองถามเด็กๆว่าฟองที่เด็กๆเห็นนั้นน่ะมีรูปร่างแบบไหน มีขนาดใหญ่หรือเล็ก มีจำนวนมากน้อย มีสีอะไร จากนั้นคุณครูจะมาแนะนำวัสดุอุปกรณ์ให้กับเด็กๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในกิจกรรมนี้ก็มีชามใหญ่หรือกะละมังใส่น้ำ สารลดแรงตึงผิว สบู่เหลว น้ำยาล้างจาน กีซาลีน หลอดลวดที่ขดเป็นรูปต่างๆ กระชอนหรือว่าที่เป่าฟองสบู่สำเร็จรูปที่มีขายนะคะ สำลี ลูกปิงปอง แล้วก็จานใส่นะคะ แว่นขยาย คุณครูแนะนำวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองเสร็จแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยคุณครูจะต้องพาเด็กๆของคุณครูเนี่ยฝึกการเป่าก่อน เพราะว่าเด็กของเรานั้นเป็นเด็กเล็กๆ บางคนยังแยกไม่ออกนะคะ และระหว่างเรื่องการเป่าหรือการดูด ประสบการณ์ของเด็กๆส่วนใหญ่เมื่อใช้หลอดก็จะดูด เราจึงต้องฝึกให้เขาเรียนรู้เรื่องการเป่าอย่างถูกต้องก่อน ไม่เช่นนั้นเด็กของเราก็จะดูดน้ำฟองสบู่เข้าไปก็จะเกิดอันตรายจากการทดลองนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยก็จะต้องฝึกเป่าให้คล่องเสียก่อน เด็กๆก็จะมาเริ่มทดลองโดยการใช้หลอดเป่าลูกปิงปองหรือว่าสำลีก่อนนะคะ เด็กฝึกจนแน่ใจแล้วว่า เด็กสามารถแยกการเป่ากับการดูดได้ คุณครูก็ลองให้เด็กๆเป่าน้ำเปล่าดู ที่เด็กๆจะเริ่มเป่าน้ำเปล่าเนี่ยนะคะ แนะนำให้คุณครูลองสร้างคำถาม ให้เด็กคาดคะเนว่าถ้าเป่าน้ำเปล่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วถ้าอยากให้มีฟองจะต้องทำอย่างไร จากนั้นให้เด็กหยดน้ำยาล้างจานหรือน้ำสบู่เหลวลงไปนะคะ แล้วก็ใช้มือตีนะคะ ลองดูซิว่าเมื่อใช้มือตีแล้วเนี่ยมันจะเกิดฟองไหม สร้างคำถามว่าถ้าอยากให้เกิดฟองมากกว่านี้ เราจะใช้อะไรดีนะคะ เด็กๆก็จะค้นหาคำตอบด้วยการหาวัสดุที่ทำให้เกิดฟองนะคะ ด้วยด้วยการใช้หลอดนะคะ แล้วก็มีวิธีในการเป่าสั้นเป่ายาว ว่าเป่าแบบไหนจะได้ฟองสบู่มากกว่ากันนะคะ ฟองสบู่ที่เกิดขึ้นจากการเป่าลมผ่านหลอดดูดลงในสารละลายน้ำสบู่ ซึ่งฟองสบู่ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะอยู่ได้นานพอสมควร ทำให้เด็กๆสามารถพิจารณากระบวนการไหลของน้ำบริเวณผิวฟองสบู่ได้อย่างชัดเจน แล้วก็เพลิดเพลินไปกับสีสันที่สวยงาม ซึ่งเกิดจากการสะท้อนแล้วก็หักเหของแสง นะคะ เป็นการทดลองที่เด็กๆชื่นชอบมาก เด็กๆจะสังเกตผลการทดลองที่เกิดขึ้นของฟองสบู่ด้วยตาเปล่า หรือด้วยการใช้แว่นขยายค่ะ เด็กๆค้นพบการสร้างฟองสบู่โดยใช้หลอดดูดแล้ว เด็กๆก็สามารถจะเลือกอุปกรณ์ที่ตัวเองสนใจมาสร้างฟองผ่านอุปกรณ์นั้นนะคะ โดยสังเกตว่าอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยจะสามารถสร้างฟองสบู่เป็นรูปร่างอย่างไร แล้วก็ขนาดเล็กใหญ่อย่างไรค่ะ เมื่อเด็กๆทดลองแล้วนะคะ เด็กๆก็จะมาบันทึกการทดลองด้วยการ วาดภาพการเรียนรู้จากกิจกรรมนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการนำเสนอผลงานของเด็กๆแล้วนะคะ เด็กๆเขาจะได้นำเสนอผลงานการสร้างฟองสบู่ผ่านอุปกรณ์ที่หลากหลาย เด็กก็จะได้เกิดการเปรียบเทียบสังเกตว่า ถ้าเกิดว่าผ่านวัสดุที่มีช่องเล็กๆ มันจะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก มันจะได้ลูกเล็กและได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็จะเกิดองค์ความรู้ด้วยตัวเองในขั้นตอนนี้ เด็กๆทุกคนก็จะออกมานำเสนอจนครบทุกคนค่ะ เมื่อเด็กๆนำเสนอผลงานการทดลองสนุกกับฟองสบู่เป็นฟองสบู่แล้ว เด็กๆก็จะมานำเสนอการบันทึกการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นการบันทึกที่เหมาะสมกับวัยของเขาด้วยการวาดภาพ แล้วก็มานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ คุณครูก็จะใช้ขั้นตอนนี้ในการบันทึกคำพูดเด็กๆ ไว้เป็นการประเมินการเรียนรู้เรื่องการทดลอง เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็จะมี เด็กๆก็จะมานำเสนอด้วยภาพแล้วก็ด้วย การบอกเล่าเรื่องราวที่เขาได้เรียนค่ะ ผลที่เกิดขึ้นกับเด็กหลังจากทำกิจกรรมสนุกกับฟองสบู่นี้นะคะ เด็กๆได้ทดลอง ได้คาดคะเน หาคำตอบ ได้สังเกต และก็ลงมือปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้ว่าน้ำมีแรงตึงผิวยึดเหนี่ยวกันแน่น ต้องผสมสารลดแรงตึงผิว เช่นน้ำยาล้างจานหรือสบู่ลงไป ก็จะทำให้เกิดฟองได้ เด็กๆได้รู้ว่าฟองสบู่มีลักษณะใส มองเห็นเหมือนสายรุ้ง และก็มีรูปกลมนะคะ การเป่าจำนวนมากหรือจำนวนน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแรงเป่าแรงที่เป่าไปเป่าสั้นหรือเป่ายาวนะคะ ตลอดเวลาของการจัดกิจกรรมนะคะ เด็กๆก็จะมีพัฒนาการทางภาษา ได้แสดงความคิดเห็น ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะพบว่าเด็กๆมีพัฒนาการด้านสังคม มีการทำงานร่วมกัน มีการเล่น แล้วก็มีการแบ่งกลุ่มในการปฏิบัติกิจกรรมนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็น แล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ตั้งใจปฏิบัติงานตามข้อตกลงนะคะ ในด้านการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะมีการเคลื่อนไหวตลอดในการขณะที่เรากำลังทำกิจกรรมนี้ ก็มีการหยิบจับเตรียมอุปกรณ์นะคะ ด้านอารมณ์จิตใจนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขตื่นเต้น กระตือรือร้นอยากรู้อยากเห็นในการทำกิจกรรมค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการรายงานกิจกรรมตามรูปแบบของโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ก็จะมีชื่อกิจกรรม มีจุดประสงค์ แล้วก็มีขั้นตอนการจัดกิจกรรมตามที่เราได้กล่าวมาข้างข้างต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูภาพรายงานภาพนะคะ เราก็จะรายงานภาพเด็กที่ทำกิจกรรมนะคะ ภาพการนำเสนอผลงาน แล้วก็ภาพผลงานที่สำเร็จรูปของเด็กๆ ในส่วนสุดท้ายก็คือผลที่เกิดกับเด็กนะคะ ก็จะมีสามหัวข้อใหญ่นะคะ ดังที่กล่าวไปแล้วก็คือมีผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ผลที่เกิดตามความสามารถด้านพื้นฐานของเด็กปฐมวัย แล้วก็ผลที่เกิดจากพัฒนาการของเด็กปฐมวัยค่ะ
ไอ้ปลาถือ
อ่าวันนี้เราพาเด็กๆมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำที่ทุ่งนานะคะ แล้วเด็กหญิงออมสินอยากเล่นสนุกกับอะไรคะ
ฟองสบู่
โดยมีพี่ๆเหล่านักวิทย์น้อยที่เติบโตไปแล้วอีกหนึ่งรุ่นพาน้องเล่นศิลศิลทำอะไรอยู่
เล่นฟองสบู่
ไหนล่ะฟองสบู่ศิลอยู่ตรงไหนคะศิลใส่อะไรลงไปอ่ะลูก
โอ้ย อะไร
สไลด์แล้วก็อะไรคะ
ชมพู
แชมพูศิลจะใช้อะไรทำให้มันเกิดฟองได้ลูก
นี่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 หลอด
หลอดเหรอแล้วใช้อะไรอีกลูกใช้มือทำได้ไหมลองเป่าดูสินี่ไงนี่ไงพี่ๆเขาเป่าให้ดูเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย เห็นทำอย่างนี้เห็น หมีนะครับเฮ้ยเฮ้ย
ดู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 เอาใหม่เป่าใหม่เป่าใหม่พี่สินพี่สินไอพี่เป่าเป่าให้น้องดูใหม่
นี่ทำอย่างเงี้ยสิน มือออก ว้า
อุ้ย
วไม่ได้มันไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงมันลอยไปแล้วมันลอยไปแล้ว เราใช้อะไรบ้างในการให้มันเกิดสบู่เป็นฟองขึ้นมาน่ะออมสิน
อะไร
สินลองตอบสิใช้อะไรบ้างลูก
อะไร
สไลด์แล้วก็อะไรอีกคะ
ตัวเอง ยาตับผม
ยาสระผม สินลองใช้อันนี้สิ
โอ้
สินลองใช้หลอดสิมันจะได้ไหม
น้อย ลูกมันอายุอะไร พี่เจบอกว่ามันออกลูกเป็นเฟก ไปแล้วลูกเล็กๆ นี่สามเหลี่ยมเหรอ ทำได้ไง โอ้ย
เป่าใช้อะไรทำอ่ะออมสินใช้อะไรเป่าน่ะ ก็สินใช้อะไร
การมะยม
ก้านมะยมเหรอก้านมะยมมันก็ทำได้ด้วยเหรอ แล้วสินจะทำจะทำยังไงให้มันเป็นลูกโป่งขึ้นมาเหมือนพี่เป่าได้ล่ะสินลองทำสิสินทำได้ไหม ดูพี่เป่าทำสิ
ลมมันพัด
ลมมันพัดทางนี้อ๋อใช้แรงลมด้วย
นี่ไง
นี่นี่นี่เห็นไหม
มันมันเด้งดึงมันเด้ง อุ้ยลูกโป่งใหญ่ เรา มือว่าค่ะอุ้ยอุ้ย โอ้ยเรียนน้อยนี่ใครก็ได้ใครก็ได้เอาเอามือเข้า
กิจกรรมสนุกกับฟองสบู่ เชื่อมโยงการจัดกิจกรรมในหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะ ซึ่งจะจัดกันในขั้นตอนของกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หรือกิจกรรมกลางแจ้งการเล่นน้ำเล่นทรายก็ได้นะคะ และถ้าเมื่อเราเติมสีเข้าไปในน้ำสบู่ เราก็จะสามารถนำไปจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ พิมพ์ภาพจากฟองสบู่ได้ค่ะ เพื่อนครูคงพอเห็นภาพของการจัดกิจกรรมในห้องเรียน และการที่เด็กๆสามารถนำความรู้ไปเชื่อมโยงชีวิตประจำวันตามบริบทของท้องถิ่นแล้ว หวังว่าเพื่อนครูคงมีแนวคิดกับการจัดกิจกรรมนี้ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ